ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับ ฝนก็กำลังสิตกพี่น้องว่าสิพาพี่น้องมาอัน รีวิว test แว่นให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่าลักษณะแว่นยิงปลาเฮามันเป็นจั่งใดตัดแสงแบบใดครับผมพี่น้องว่าสิเป็นทรง ทรงสปอร์ตเลนส์ปรอทนะครับพี่น้องนี่ทรงสปอร์ตเลนส์ปรอทนี่ครับผมเฮามองจากข้างนอกจะเป็นสีแบบนี้ครับผม ตัวนี้เป็นสีชาพี่น้องสีดำครับผมโทษ สีชาตัวนี้ ครับผม ครับ นี่ เลนส์ปรอทแบบทรงธรรมดาครับผมพี่น้อง นี่ทรงสปอร์ตสีดำครับผม ทรงสปอร์ตสีชาครับผมพี่น้องครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นเลนส์ธรรมดานะพี่น้องเลนส์กันแดดธรรมดา เป็นหน่อยซื้อมา test ให้พี่น้องเบิ่งครับผมครับเป็นสองตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นแว่นใส่ขับรถครับผมใส่ขับรถยามมื้อคืน ยามเว้นก็ใช้ได้ครับผมตัวนี้สิ ครับ อันนี้สามารถ test ให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับพี่น้องเห็นแผ่นตัวนี้บ่ครับผมนี่เรามองโดยตาเปล่าบ่เห็นหยังครับผมพี่น้องครับ ครับในแผ่นนี่ครับผมเป็น แผ่นสามมิติพี่น้องครับผมมองลงไปซื่อๆบ่เห็นหยังครับพี่น้องครับ ย้อนแสงจากหน่อยบ่อ่ะโอเคครับผมนี่ ครับประมาณนี้ ครับ เวลาต่อไปพอใช้หน่อยสิพาพี่น้องเทสแว่นครับผมจะเริ่มจาก ตรงนี้ครับผม โอเคครับพี่น้องเอาทั้งต่างนะพี่น้องไป ทั้งต่างข้างหน้าค่อยสิชัดเนี่ย โอเค ครับเริ่มจากตัวใดฮะ ตัวนี้เนาะ ครับ ที่เห็นกันบ่พี่น้อง ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ มาใส่แว่นได้นี่นะนี่มาใส่แว่น สวมแว่นเข้าไป ครับ กล้องบ่โฟกัสเลยพี่น้อง ออกไม้กันนะจับดีๆอันแนบๆเล่นจังครับพี่น้อง เอาบานที่สิเอา แนบๆเล่นพี่น้องเบิ่งครับผม สัตว์แจ๋วบ่พี่น้องตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้คาสีเขียวนี่ ต่อไปเป็นตัวนี้ครับผมพี่น้องเป็นเลนส์ปรอท ทรงธรรมดาเลนส์ปรอทครับผมเป็น ตัดแสง ครับผม เป็นมองไปข้างนอกก็จะเป็นออกโทนดำนะพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับผมพี่น้อง ตัดแจ๋วพี่น้อง ครับผม อ่ะพี่น้องเบิ้งนี่ครับผม ใส่แว่นเข้าไป ใส่แว่นเข้าไป ครับประมาณนี้ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับลักษณะที่เขาจะเห็นตัวปลาครับผมมองจุดที่ มันเหลี่ยมตาเขาเหลียวบ่เห็นครับผมมีแสงสะท้อนเยอะประมาณนี้ครับผม เราก็จะมองเห็นปลานะครับครับ ต่อไปเป็นสีชาพี่น้องสีชาแบบทรงธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่ะผูกคักจังน้อยครับผมท้ายมือเดียว อ่ะครับผม ครับ สีชาจะเป็นโทนที่แกงกระโมเด้อพี่น้องเด้อครับผมถ้าพี่น้อง มักเป็นโทนแกงๆก็เอาสีชาครับผมพี่น้อง ครับ ครับ อ่ะมาเห็นอย่างพี่น้องเห็นปะ ใส่แว่นเข้าไป ครับผมพี่น้อง ครับ ต่อไปเป็นสีชาทรงสปอร์ตพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวนี้ขายดีพี่น้อง ครับทรงนี้ขายดี สัตว์เจ๋วกันพี่น้องเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าเป็นทดลอง เดี๋ยวบงป่าอยู่ซาเจ้าของแล้วครับพี่น้องแจ่มครับผมรุ่นนี้ครับ แจ่มครับผม ครับผมต่อไปเป็นเลนดำเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นเลนดำทรงธรรมดาครับตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้ไปครับผมพี่น้อง ใส่ ครับผม อืม ครับใส่แจ๋วคือกันครับผมพี่น้อง อืม ครับ โอเคครับผม ต่อไปเป็นเลนสปอร์ต เอ้ยทรงสปอร์ต <laughs> เล่นปรอทพี่น้องเพราะซับหน้าซับหลังอยู่อ่ะ ครับ ใส่เข้าไป โอเคครับพี่น้อง ใส่แจ๋วกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับยิง ถึงสะพานพี่น้อง ยิงกลางแจ้ง ครับผม ครับต่อไปครับผมพี่น้องเป็นเลนดำนะพี่น้องได้ทรงสปอร์ตเลนดำ ครับเป็นเลนปรอทครับผม ครับตัวนี้ อ่ะพี่น้องเบิ่งตาเป่าได้ครับเด้อนี่นี่คือข้างเบิ่งตาเป่าอยู่ ต่อไปใส่แว่นนะครับ สวมแว่นเข้าไป ตึ๊บครับผมพี่น้อง อืมครับ เอาหมดก็อยากออกกล้องน้ำมูบัด ครับผม ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม ครับผม พี่น้องเสียพี่น้องเบิ้ง เล่นธรรมดาแล้วบัดนี้เด้อนี่นี่ครับเล่นธรรมดาทั่วไปนี่ครับผม นี่ สำหรับใส่ขับรถยามมื้อคืนนี่นี่ตัวนี้ครับผม พี่น้องนี่ตัวนี้ นี่สิพี่น้องเบิ้ง ครับมาสิเห็นยังบ่ครับผม ใส่แว่นไปไม่เห็นยังพี่น้อง ครับ ไม่เห็นยังครับผม อ๋อนะครับผม สีเหลืองอ่ะนี่เลนดำ ตัวนี้เป็นเลนกันแดดครับน้อง เลนส์กันแดดเลนส์กระจกนี่ตัวนี้ตัวนี้ ใส่เข้าไปจะเห็นบ่ครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องบ่เห็นหยังครับผมคือกันครับ ครับผม ครับ สิต่างกันกับพวกเลนส์ตัดแสงยิงปลาพี่น้อง ครับผม ครับ สนใจกระทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแว่นร้านใบชะน้อยก็มีหลายอย่างหลายแบบเป็นพี่น้องครับผมต่างสีครับผมต่างสีต่างรูปทรง มักแบบใดก็ทักเข้ามาครับพี่น้องครับผม ครับสนใจก็ทักเข้ามาครับผม นี่แบ่งปันให้พี่น้องครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำหรับครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งมาเทส เบิ่งแว่นว่า ตัวใดเหมาะสมสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับผมบางคนก็มักเลนส์ดำบางคนก็มักเลนส์ เทาบางคนก็มักเลนส์ชาบางคนมักมัก เลนส์ปรอทเนาะพี่น้องเนาะครับผม สนใจตัวใดทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ